ตารางงานเต็มแอดแอด แอดแอดขนาดนั้น
เหมา หัวหน้าประธานเหมา
เหมา
โคดอกแก้วนั่นบอก
บ่ บ่ ยำผัก ยำผัก
ยำขนาดเหมือนกันขนาด
ยำของพ่อดอกแก้ว
เออ ดอกแก้วขนาด ดอกแก้วต้องหนักขนาดที่ 3 กิโล ใช่ เอาบ่ เอาบ่ เจ้าที่เอา 3 กิโล วันนั้นไปทำคอนเทนต์ เอาคอนเทนต์มาแล้ว ก็เลยว่าอย่าทำโรงทาน เขาสมาธิดีนะ วัดป่าบัวเนาะ วัดดาเขาสมาธิดี
เออ วันโพกันเลย วันโพกันว่า
ได้จบจะกินนะคะ เดี๋ยวเก็บกินลงมาซะ
ได้กินข้าวก่อนค่ะ
จ้า เอาไข่เอากินกันสบายเลยเนาะ เออ ที่นี่นะ วันเราเจ้าโยงน่ะ ปฏิบัติในที่เด้อที่เนาะ โอ้ย นี่อะไรเหรอ ฮะ เอาเหรอ
อร่อยค่ะ แดงได้ วิทยากร วิทยากรกินด้วยกันเลยนะคะ
อันนี้เป็นคาโบนาร่าหรือเปล่า
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นสปาเกตตี้
อันนี้เป็นสลัดจ้า
สลัดผัก
สลัด
สลัดผัก
สลัดผัก
อันนี้ไม่ใช่ไอ้คนน้องหยา บ่ใจ้เจนะ
บ่เจ
บ่เจ
แล้วก็บ่ใจ้มังสวิรัติ ไม่ใช่มังสวิรัติเด้อ เจก็ได้ เจก็อยู่ตรงนี้ เออ อันนี้เจ อันนี้เจจีน เจจีนทั้งนั้นนะ พวกเราสุขภาพต้องมาก่อนเด้อ เฮ้ย พูดอะไร เอ้ย เมื่อกี้พูดอะไรนะ พูดอะไรนะเมื่อกี้
อันนั้น อันนั้นเจ
อันนี้เจ เออ เจ แต่ไม่เจตลินนะ เจเฉยๆ นะ นั่น เต้ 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 ไม่ต้องเอาเยอะ แต่ให้เอาพูนๆ พอ ไม่ต้องเอาเยอะ แต่เอาพูนๆ พอ
อ๋อ จ้ะ
โอเค นะ ประมาณนี้
กินข้าวก่อน
โอ้ ไม่ได้เก็บภาพนิ่งอ่ะ
ตักไปแล้วกัน
ทุกคนไม่ได้เก็บภาพนิ่งอ่ะ
ตักไปหรือยัง
เอ๊ะ เอาก้นหยอกเป้าของป้าเด้อ
เอาไป
อ่ะ จัดไปเลย จัดไปเลยทุกคน กระรอกกะลา
เข้ามาสองจาน
หนูจองไว้สามอันเด้อ หนูจะส่งให้ผู้มีพระคุณ พ่อจองไว้สามอันเด้อ กำลังจะเดินทางเด้อ ไอทอง อยู่ไอซ์แลนด์นะคะ เดี๋ยวมารับเอา 10 ธันวานะคะ ไปเอาที่จำปาดงเด้อ เดี๋ยวส่งให้แม่เพียรนะคะ แล้วก็ผู้มีพระคุณอีกสองท่านนะคะ จะอยู่ในนามเดียวกันเนาะ เดี๋ยวส่งไปที่เดียวเด้อ แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่แล้วจะแจ้งให้รับทราบนะคะ ตอนนี้ออเดอร์เขาจองหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือนะคะ แม่นก่อ
ไอ้ว่าเอาไปไหน
เอาไปพูดนะ
แล้วใส่ถ้วยไปเนี่ย ก็ถ้วยตลาดก็แล้วแต่ไปกินหน่อย ย่างของคุณเรา วะ ตอนแรกว่ามันหนักไปหน่อย มันหนักละ พอมื้อเจ้าที่ไข่ตุ๋นมาสองแผ่น
อ่ะ มาดูนี่ ตรงนี้ที่ฉันเอาไปทำตรงนู้น มาดูตรงนี้ที่เต้ นี่เลย คือเมล็ดที่เราสกัดออกมา
อ๋อ
เออ นี่ไง เธอน่ะถึงบางอ้อสักที นี่เลย
ซักไปละค่ะ
เอาไปละ อันนั้นเป็นยาหม่องไปละ อันนั้น
ประเดี๋ยวนี้
อันนี้สารสกัดมัน อันนี้เขาหมักแล้ว
หมักแล้ว แล้วทีนี้
ขั้นตอนเอาไปตรงนู้นอ่ะ สกัดแล้วเอาหมักดองไว้อ่ะ 3 เดือนอ่ะ
โอ้ แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ไปต้มอะไรแล้วเนาะ
ไม่ละ เอาไป
ออกเลย
เอาไป เราเอาจากน้ำมาแล้วอ่ะ สกัดเราเอาออกมาแล้ว เหลือแต่กาก
ฟันเหรอ
แล้วแต่ แจกใช้เยอิตาลีก็ได้ เดี๋ยวไปแจกไปกินข้าวก่อน
โอเค ตามนั้น
จะขอมันไวพอดีเอาสื่ออันนี้มา
อันนี้แจกให้คนในกลุ่มได้ไหม
สื่อลงมาพอดี
อ๋อ
เดี๋ยวถุงมาใส่สตังค์
อ๋อ โอเค วันนี้เก็บเหรอเต้ วันนี้เก็บค่าเรียนใช่ไหม ต้องเก็บใช่ไหม หรือว่ายังไง แจ้งด้วย
ต้องคุยกับหัวหน้าให้หัวหน้าพูด
โอเค ลอกกะลา อุปกรณ์ของลอกกะลาของเรานะคะคุณน้าค่ะ สว ที่วันนั้นที่มาอบรมเนาะ นี่เลย มีอะไรมั่งนะ พวกเราก็ทำอย่างนี้เนาะ ใครอยากเห็นคลิปเต็มๆ ไปดูนะ ไลฟ์สดวันนั้นนะ บ้านเล็กเนาะ บ้านเล็กนะคะ อุ้ย ขอโทษ ไปดูบ้านเล็กนะ อันนี้คืออุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะ กระรอกกะลานะ
นักเรียนเรามีกี่คนน่ะ
40 ปลาย
นี่เลยกะโหลกกะลา กระรอกกะลา คือกระรอกกะลานะคะ คือทำยังไงไปติดตามในคลิปนะคะ วิธีขั้นตอนนะคะ ในคลิปไลฟ์สด คลิปไลฟ์สด วันที่ 12 วันที่ 12 อังคารเนาะ พุธ เอาวันพุธ วันพุธที่ 12 ทุกท่านค่ะ ไปติดตามเอานะ คลิปเต็มๆ นะคะ อันนี้เราเอามาดูว่าตอนนี้ออเดอร์มันเต็มแล้วนะ ถ้าใครจะสั่งก็สั่งล่วงหน้า ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ราคาขาย 149 บาท ท่านต้องออกค่าส่งเองนะคะ อันนี้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะคะ
อย่านี่มา
เดี๋ยวไปทำบุญต่อ
ของแท้กะของแท้
ตายอีกตับนี่อีก
มือแม่นนี่ มือน้องแม่นคนเดียวเด็ก มือหมา กูแม่หัวต้มไข่มาตัวอย่าตลกขนาด เบน แม่ต้มไข่กังต้มไข่อะ แม่บ่ฮู้ ก็นึกว่านอกรอบ เข้าใจว่านอกรอบอะ เหมือนเฮาเย็บกันตลอดไง ก็นึกว่า เอ๊ะ มาหันในห้องเฮาดักวิทย์ ได้ บ่แดง บ่แดง ลองละ ทุกอย่างผ่านละ มันแตกตั้งแต่รอบแรกอะ ใช่ ไม่เป็นไร อ่ะ มาเธอ มาใกล้ ใครผ่านจุดนี้มีหลักฐานตรงนี้เด้อ หัวหน้าจะมาดู ทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บผ่าน เธอวางกระเป๋าก่อนค่ะ เออ ทุกจุด มาถอน เธอมาหรือยัง มา อุ้ย พระช่วย หยิบมาเลยนั่นน่ะ หยิบมาเลยโต หยิบมาเลย คนละสองอันน่ะ หยิบมาเลย สองอันปอ เดี๋ยวให้คนอื่นบ้าง
อันเนี่ย
เออ
เอาสองอันก็ว่า
บอ มันได้อยู่แล้วไง อย่ากลัวการเริ่มต้นทุกอย่างอะ ไม่กลัวการเริ่มต้น เอาตังค์คืนตัว
จะใครเอานี่ออกตั้งแต่แหละ
มันออกไม่ได้เต้ มันไหวไหม
ไหว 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 วางหรอ
ไหวไหมเต้
ใครไม่รู้มือมาเลยกำ
นั่น
ใครไม่รู้มือมาเลยกำ
ใช่ เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย ใช่ เอาให้หมดเลย จะทำให้ไล่ อดเอา
ตะกี้หาว่าเอาสองอัน
บอ สองอันสีฟ้าไง
ขอคนมีถุงมือหน่อย สูตรไปแล้วนะ แข็งแรงหน่อย เอามา มา
ร้อย ร้อย มา ตอนนี้นะ หัวหน้าชุดนะ ขมักเขม้นค่ะ เอาช่วยหน่อย มันร้อนนะ บอกว่าไม่ได้ มันไม่ได้เต้ ให้มันวางตรงนั้นไหม เราทำได้อยู่นะ
เดี๋ยว อยาก ถ้ามีคนช่วยอะได้
เห็นยาใส่ถุงมือเรา ยกจ้วยเราสองคนเนี่ย สองหัวท้าย เออ นั่นไง ระวังเด้อ ระวังเด้อเต้
ตรงนี้ไม่มี
มา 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 เต้ อย่างนี้ เดี๋ยว เจ๊นี่ เอาเหรอ ได้เหรอ อ่ะ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือปัญหาเฉพาะหน้า แก้เหตุการณ์เฉพาะหน้านะคะทุกท่านค่ะ อันนี้ผ่านแล้ว อันนี้เรียบร้อย อันนี้ผ่านแล้วเนาะ มันคือถ้าเส้นมันใสอะได้แล้ว ไม่ยาก
เนี่ยของอภิญญาเมื่อกี้
ผลงานของพี่อภิญญา อภิญญาผ่าน อันนี้ผ่านแล้ว น่ะ มันจะมีเส้นแล้วก็เอาไปลวกสามน้ำ อันน้ำแรก อันน้ำแรก แล้วน้ำสองย้ายไปเลย ย้ายอันที่มันเย็นย้าย หนึ่ง สอง สาม ผ่านจบ แค่อาบน้ำผ่านอะ ผ่านฝักบัว <laughs> เหมือนเราวิ่งพระอะ ผ่านฝักบัว โอเค โอเค มา เดี๋ยวพี่เก็บภาพให้ สามไปเลย สามไปเลยเจ้า ให้มันเย็น เย็นแล้วเอาอิงไปเลย อิงไปปุ๊บ เดี๋ยวไปจุดติดตัด โอเคนะ พี่ โอเค เอาพริกไม่ต้องนอกนอก มันต้องเอาไปปนนั่นติมบ่ลวก เออ นั่นแยกเลย โอเค ผ่าน มา ใครต่อไป ใครต่อไปไปเลย อภิญญาน้องผ่านแล้ว เปลี่ยนคนอื่น คนอื่นพอแล้ว ขอแค่นั้นแหละ เอาจิตใจแล้วดิ อ่ะ โอเค ต่อไป ปี้ไปเลย ปี้ไปเลย เอ้า เปลี่ยนคนอื่นแล้วกะ คนอื่นบ่ต้องแล้วกะ อ่ะ เอาพี่เอาใส่เลย พี่พรเอาใส่เลยข้างหลัง ปี้หยิบใส่เลยข้างหลังปี้น่ะ ข้างหลังน่ะ หยิบใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย บ่เป๋นหยังเจ้า ไม่ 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 แหมอันนึ่ง จริงๆ มัน 10 อันน่ะ ใส่ได้ 10 อันน่ะ เจ๊ทำทุกครั้งอะ
ไม่ มันไม่ได้เอาตัวนี้ออก
กลุ่มไหนอะ ถ้าเปิ้นหื้อคะแนนอะ ผ่าน ผ่านไง แต่ตอนนี้เฮาทำบ่มีคะแนนกั๋นไง
มันเป๋นงานของแอร์น่ะ
แม่น มันบ่ใจ้งานของแอร์นะ วันนี้เฮามืดฟ้ามัวดิน ได้เฮาเลยยกไปปูน ทุกครั้งตี้อันนั้นบ่ล่มนะ เฮาเขาทำตังนอกนี่หมดเลย เออ สุขเขายังมาสรุป เฮาเขาสรุปหมดอะนี่ เฮาเขาในเห็นผิดเห็นถูกมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
เดี๋ยวขอไปทักในเปิ้นมันทางใด
เนี่ย ปี้จะไอ้อ่ะ ตอกตอกอ่ะ มือน้องถนัดตัวใด
เดี๋ยวนี้ถนัด
อ่ะ
ถนัดหยังเดี๋ยวนี้
อ่ะ ตอกตอกเลย ตอกตอก อ่ะ เออ ไป ไปเลย ไปเลย ตอกแรงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวยาย อ่ะ อ่ะ ถนัดไปเลย ต้องเป็น หัวหน้าต้องเป็น ประธานต้องเป็น ไป ไป ย้ายไป ย้ายไปด้านหน้า อ่ะ เดี๋ยวใจ๊กรรไกรตัดนั่นน่ะ เออ ไปเลย บ่เป๋นหยัง ไปผ่าน ดิก ดิก ดิกหัวมีดลง เออ น้ำหนักอยู่ปลายมีด ใช่ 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 ตรงนั้นถูกต้อง เนี่ย ไหม้หมดมันก็ ใช่ เนี่ยแหละ เฮาต้องลื่นไหลอะ ยง เดี๋ยวโตไปเฮียนต้นนั้นเลย เดี๋ยวปี้ค่อยเก็บภาพน่ะ หลักสูตร อันไปห้องมาครบมือ จะเอาเหรอ อ่ะ เก็บ เก็บ เก็บเลย สองตัวเดียวเดี๋ยวปี้เนาะ นั่นดิ เดี๋ยวปี้จะบอก ข้ามไปอีก เออ มันจะหมดอายุในตัวตรงนั้น
มันได้ไหม
เออ ลืมมาหนังว่องเขาใส่ หนังว่องเขาใส่อันนึ่ง หนังว่องเขาใส่อันนึ่ง ใส่บุญนี่ ใส่บุญ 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 เป๋นหยัง ไหม้ในมือ ไหม้บ่ออกยังเป๋นหยัง เอาใส่ เอาหนังว่อง
น้ำมองดูเขาลงมือเขาดู
เอาหนังว่องเขาใส่ จบแค่นี้ หมุน หมุนออก บ่ใจ้ หมุน น้องต้องเอาไม้ออกอย่างเดียว เอาไม้ออก ไม้ออกปุ๊บ นี่จบ เนี่ย ต่อไปบอกมือ บ่หื้อมัดตัวเนี่ย หมายความว่า
มันจะมัดเหรอ
เออ ก็ถูกไง เนี่ย ตี้ว่าเขาจะแก้ไขนะตรงนี้
เออ
เนี่ย
มันจะมัดเหรอ
ไง จบแล้ว
อีบี้
เรียบร้อย เออ ตรงนี้ผ่าน อ่ะ เอาใหม่ เอาน้องเริ่มต้นใหม่ ปี้จะเก็บคลิป โอ้ ใครปะ เอาละน้อง ต้นนั้นเอาโยนเลย เอาโยนเลย เอาไว้เก้าอี้ เดี๋ยวปี้มาเอาวน แต่แหมสามสี่ไม้นี่ปอละ ตี้ให้ไล่อะนะ ได้สามไม้ แหมสามไม้ปอละ เพราะต้นนั้นเฮามีอยู่แล้ว สามไม้นะปอละ เก็บไว้ ตกปื้นบางคำ อ่ะ เดี๋ยวก็เก็บ หมุน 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 แหมกำนึ่ง เออ นั่นเลย นั่นเลย อีก เอาอีก เอาอีก นั่นไม่อยากไปหานะ หัวเข่าน้อง มานะ ปอ ถ้ามั่นใจ๋ ปอ น้องกงกล้วยก็ได้ เดี๋ยวมันจะเห็นหูเข้าไป ดิก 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 ดิกปลายมีด ดิกปลายมีด น้ำหนักอยู่ปลายมีด นั่นเลย นั่น เออ หัด หัดเตะก่อน การเริ่มต้น อย่ากลัวการเริ่มต้นทุกอย่าง มันมีผิดพลาด มันเป็นครู <laughs> โอเค ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติไป ปี้บอกเริ่มต้นตั้ง เออ น่ะ ดิกไป เอาเลย ก้าวมาทีละน้อย นั่นเลย เออ นั่นถูกต้อง นั่นเลย ตรงนี้เลย นี่แหละ เอานิดๆ อย่าเพิ่ง เออ นั่นแหละ ถูก นั่น ตัดไปแล้ว เฮาบ่ได้ใจ๊กรรไกรแล้วกั๋นเนี่ย ถึงมันจะหนา เฮาก็ผ่านมาได้ หน้าพอ เออ นั่นน่ะ เห็นเนาะ ง่ายก่อ ง่ายไหม มกห้าบ่ยังมีครู
ดูใหม่นะ
เออ เป๋นหยัง เดี๋ยวเฮาไปสั่งเอาได้ แม่น บ้านปี้สามอันกั๋น ของยาย ของป้ออุ้ยนั่นน่ะ ตี้มันมีกำนี้อะ
นี่จะมันปูดอ่ะ
มันเลี้ยว มันเลี้ยวข้อมือจ้ะ มันเลี้ยวข้อมือของมันจ้ะ
ก็เริ่มฮู้แล้วก็
แม่น มันพลิกแพลงเอาแม่น บ่าอิดตวย แม่นเนาะ บ่าอิด โอ้ ปี้เยียะคนเดียวมาตลอด มันจะเห็นฮู้ไป อันนั้นเอามีดตัดเอา เพราะน่ะมันมกห้า เออ น่าจบ จักออกไม้ จบ หันออก ทำมัดนะ มันจักออกได้ เออ นี่เลย ถ้าตรงนั้นน่ะ ดึงเลย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ดึง นั่น นั่น จบข่าว นี่ผ่าน เริ่มละ นางสาวเพ็ญสิริมาแล้ว มา สู้ๆ หัวหน้าชุดคุมเชิง
พยายามจะไปอี้มันกะ
อ่ะ ใช่ แม่น เอาลงเลย 18 บวกฮูยังหาย ฮูอะไร รูอะไรหาย ทำไม 18 บวกตลอด เช้ายันเย็น 18 บวก เราต้องวนกันใช่ไหม เหลือคนอีกหลายคน เอาคนละไม้พอละ
พร้อมยัง มีต้องเก้าอี้ มันสี มันสี
ความจริงเอาตั้งอะพี่เต้
นั่น พี่เต้เอาออกอะ เขาคงบอก
มันจะได้ฟื้นหน่อยอะ
เออ มันฟื้นทีละด้านอะ มันได้ มันง่าย
มันง่ายกว่า
มันง่ายกว่า อันเนี้ยได้ละ ไอเดียสุดยอด
อันนี้พี่เต้เอานอน มันก็กว่าจะเอาขึ้น มัน
ใช่ มันทุลักทุเล ไอ้มันเหมือนกับ
กว่ามันจะได้นอน
เออ กว่าจะได้ตะแคง แล้วก็เราก็เสี่ยงอีก
ถ้ากันเฮา 5 นาทีพลิก 5 นาทีพลิก อันนี้มันจะลอย เพราะว่าไม้มัน
มันต้องกดใช่ไหม อันนี้มันต้องกด
ซ้ายห้ามเลี้ยวขวา
ถูกต้อง
ไปตรงๆ
มันอันไหนมันออกไหน แล้วกดตัวนี้ไว้เลย กดไว้อย่างเดียว
อันนี้สอนถักหรือยังเนี่ย สอนถักแล้ว
ถอดละ ข้างในอยู่ข้างในไปละ เออ รับสมัครคนถักหกคน ตอนนี้ได้สี่ หัวหน้าบอกให้ได้หกคน เอ้า ต้องได้หกคน หัวหน้าบอก เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง ป้าสายชน สอง สิริประภา อะไรนะ สิริประภา สาม ป้าอะไร สี่ ป้านงเยาว์ เขาอยากได้หกคน เหลืออีกสองคน โอเค อันนี้เลย ใช่ เอาไปทำที่บ้านได้เลย หัวหน้าบอก เอาไปทำที่บ้านได้เลย แล้วออเดอร์เราจะลื่นไหลตลอด เราไม่ได้ขมักเขม้น เสร็จหรือยังลูก เสร็จยังจ๊ะ เสร็จพอดีใช่ไหม มาไฮไลท์ค่ะ นู่น เฮ้ย เฮ้ย มันคนละโลกเลยเนาะ โลกตะกี้ก็โลกใน <laughs> อี มันธรรมดา เดี๋ยวทุกคน มันต้องผ่าน ทุกคนต้องผ่านห้องอบ มาพอแล้วน้องสาว เดี๋ยวพี่พวกไปพลิกแพลงเอาเอง ขอบใจมากจ้า จะทำไฮไลท์นะคะ ขอบใจมากจ้า สุดยอด คนสวย ปะ ไปลวกเลย ตั๋วไปผ่านลวกเลย ไปค่ะ ไปค่ะ ฝีมือค่ะ ฝีมือ ฝีมือค่ะ ไปค่ะ ไฮไลท์มาแล้วค่ะ มาโชว์แล้วนะคะ มา ไปเลย ไฮไลท์ เนี่ยเอาอันเดียวพอ ไปอยู่ทางหน้า น้องไปอยู่ทางหน้าบุญ โอเค
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไป หันหน้ามา เดินหันหน้ามา อุ้ย ฝนตกอ่ะ
โอ้ ฝนตก
โอ้ ฝนไล่ หันหน้าไปข้างในนู่นน่ะ ที่เขาถักอ่ะ ฝนไหล ฝนไหล เอาใส่เลย ใส่เลย ลำดวนใส่เลย พี่เก็บภาพให้ละ เดี๋ยวไปลงในช่อง โอเค ใส่ ใส่ ไปเลย มานู่นเลย นี่เลย วันหลังจะได้ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกคนต้อง งานหมุนเวียนอ่ะ มันจะต้องหมุนเวียน จะแพนกล้องให้ดู มีหลายจุดมากเลย นู่น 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 นะ ละเอาไปจุ่งเขาเลยละ ติดแล้วละจ้ะ เอามาจุ่งเขาเลย ปุ้นน่ะ เดี๋ยวเอาลงหม้อเลย เดี๋ยวเปิ้นถ่ายคลิป เออ
อันเนี้ยการสอน อันเนี้ยยากที่สุด
อันใดนี่แหละ แมน นี่เนาะ
เนี่ยยากที่สุด อันนั้นก็ง่าย
ไม่ ไม่ ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วไหม ไฮไลท์สีเขียว ขวดอะไรไม่รู้ สวยมากนะ มา สวยมาก โอ้โห มาจุ่มน้ำ จุ่มน้ำ เดี๋ยวเจ๊เอาไป อ่ะ ลำดวน ปลา ลำดวน
เหลือสี
ฮะ
อันนี้ฟ้าอย่างเดียว
สีฟ้ามีละ ที่พี่สร้อย เอาใส่เลย อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะ ไปผ่าน เดี๋ยวไปให้พี่สร้อยตัด เอาไปให้พี่พงสร้อยตัด แล้วก็ส่งไฮไลท์
อันนี้ลาย
อันนี้ลาย มันมีเลย ไปเลย อ้าว ใส่ ป้าไม่ต้องกลัว ป้าขยับเข้าไปอีกนิดนึง นี่มันต้องผ่านไง ป้าพันนีมีแล้วเนาะ เราจะเอาลงในกลุ่มเด้อ ให้เต้ดึงไปลงในกลุ่มนู่นน่ะเด้อ ให้เต้ลงไปกลุ่มเจ้า ส่งกลุ่มเจ้าเขา เดี๋ยวเต้ดึงไปลงกลุ่มป่าเขา ผลงานของใครของมันเด้อ ผลงานจะของใครของมันแต่ละกลุ่มเด้อ เดี๋ยวจะเก็บภาพส่งให้ เดี๋ยววันหน้ารูปจะมีแล้ว ให้มันแต่มาจุดนี้ก็ต้องมา ต้องวนมาไง โอเค ป้าเขียวลวกหรือยัง ป้าผ่านหรือยัง ไปเลย ไปเลย ตอนนี้เขาผ่านแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะเอาลงในกลุ่มเขา บอกอันเดียวเฉยๆ ให้ผ่านว่า เออ เรา เอาเลย ตรงนั้น จอม นี่ คุณป้าก็เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลย อันนี้คือหลักฐานนะคะ ง่ายบ่ ง่ายบ่ มาบ่ต้องงามมือ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ค่อยๆ เดิน คือจบข่าว ลื่นไหล อันนี้ก็คือขั้นตอนเราตัดตูดขวดนะคะทุกท่านค่ะ โอเค แต่ละขั้นตอนมันไม่เหมือนกันเนาะ ดึง ดึง ดึงนะคะ ไป เราไปต่อสีไฮไลท์ เหลืออีกสองคน ประกาศเหลืออีกสองคน เปิ้นชอบขนาด พี่ไปมาละ ชอบ เปิ้นชอบขนาด เปิ้นติดใจ บอกไม่ต้องกัก เบิกเส้นไปเลย เออ บอกให้เบิกเส้นไปตามเลย เสร็จแล้วก็ให้เต้ไปรับก็ได้ ไม่จำเป็นให้เปิ้นมาส่งเนาะ แม่น แม่น ถูกต้อง นี่ ใช่ นี่ อันนี้ไฮไลท์ของเรา แล้วก็เราจะไปเข้าด้าม นั่นเหรอ น้องเข้าใจ๋อะ หนาตั๋วใดเฮาก็บ่หวั่นละ ต๋อนนี้เฮาฮู้จุดเหมือนละ เออ อันนั้นเฮายังใจ๊ไหล
มันไม่ดีแล้วนี่นะ
ฮะ ก็แล้วแต่ไง เฮาต้องพลิกแพลง ใช่
มันเดี๋ยวมา นี่ นี่ มันเลอะขนาดนี้แล้ว
มีคุ้มมันจะ
ไปบ่อยมาก่อน โอเค โอเค และแล้วฝนก็ไล่ <laughs> ฝนไล่ สว เรานะคะ ทุกท่านค่ะ นะ ตอนนี้กระจัดกระจายนะ เราเก็บคลิปทุกมุมนะคะ นู่น นู่นนะคะ นู่นเลยนะคะ นู่นเลย ตอนนี้ นะ เต้ สู้ๆ หัวหน้าชุดเต้ เต้ สู้ๆ สู้สู้สู้ ไม่หวั่น ถึงฝนจะตก แดดจะออก เราก็ไม่หวั่นนะคะ
ไม่นานฝนเนี่ย แป๊บเดียว
เนาะ
ดูได้หายแล้วเนี่ย
ใช่ เขากลัวเรา เขานี่นะ อันนี้คือโครงการของเรานะคะ นี่เลยนะคะ โครงการของเรานะคะทุกท่านค่ะ อันนี้โครงการที่เรามาทำกันวันนี้ต่อยอดตั้งแต่วันนั้นเนาะ ทุกท่านทุกคนนะ รู้รักสามัคคีนะคะ ทุกอย่างรื่นไหลนะคะ นี่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แม้แต่ฝนจะตกอะไรเราก็ไม่ย่อท้อนะ นี่เลย หันมามันนะน้อง น้องยึดบ้านคู่ตลอด
ขอไว้ขายเปิ้นดูงานเนี่ยค่ะ
ใช่ละ ขอให้ยืมกรรไกรกำเจ้า อ่ะ เสร็จหรือยัง ไม่ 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 ตรงนี้ไม่ผ่านละ อ่ะ อ่ะ
อันนี้มันจะเป็นสีอี้
เออ เปิ้นเก็บมาไฮไลท์ เดี๋ยวพวกผมจะเอาไปแต่ง รู้ไหม ไฮไลท์ออกมาทีไรขายออกก่อนเปิ้นตลอดเลยเบน สังเกตดูเด้อ เอาพวกวันฮือนี่นะ ไฮไลท์เนี่ยนะ เล่นสีไง เล่นสีสันของเปิ้นไง มันจะออกก่อนเพื่อนเพื่อนเลยนะ มันจะวิ่งไปละ โอเคนะคะ
เออ เออ เขาดึงออกมาได้
เออ ก็แฝดออกที่ๆ อะ
แฝดไปขวาอีก
ไปทางขวาพุ่น
น่ะนะ คุณครูนะ คุณครูปรมาจารย์นะ มายืน
เออ ไปทางพุ่น
ให้นักเรียน เออ ถ้า
ไปทางนี้มันก็ออก
เออ ถ้า
พยายามดึงไปทางขวามือเฮาบ่
ขวา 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 ขวาค่ะ ไม่ใช่
ดีแล้วล่ะนะ
ก่อนนะกะ
ขวาทางซ้าย ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเว้ย ไป ไปเจ๊ป้า ไปไฮไลท์ เอาไปหื้อเปิ้นถักเลย เดี๋ยวเฮาไปไฮไลท์เนี่ย อันนี้ ไปสี่อัน ไป ไปทำไฮไลท์ ไป หมดเลยสี่อัน ไปเลย ไป เอาให้เปิ้นจัดการเลย ไปไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไฮไลท์ ไฮไลท์ โอ้ เปิ้นไล่แล้วบอก ก็เรียกอะไร ไปไฮไลท์นะคะ สีไฮไลท์เราก็มานะคะ
ทำเสร็จจ่าย 30 บาท
โอเค คนถักได้ 30 แล้วเนอะ อัพจากเท่าไหร่ล่ะ 20 บาทมาเนาะ 20 บาทมา 15 บาท แล้วก็ 20 บาท ตอนเนี้ย 30 บาท
30 บาท
ชัวร์ ป้ายิ้มเลย หัวหน้ายืนยัน เท่าไหร่ ด้าม
ใครถักวันนี้ให้เลย 30 บาท
เย้
วันเดียว
ฮะ
วันนี้พรุ่งนี้ วันนี้พรุ่งนี้
อ๋อ วันนี้พรุ่งนี้ โอเค โอ้โห นี่ นี่ป้าสุ ใช่ คนสอน เออนา เออนา เดี๋ยวเรา
คนสอนมาอีกครับ พรุ่งนี้มาอีกครับ
อาจารย์ต่อรอง
ได้ครับ
ป้านงเยาว์ อะไร อะไร พูดอะไรกับหัวหน้า พูดเลย พูดเลย เอา พูดมา พูดมาให้หัวหน้า
คนสอนล่ะ คนถักได้ 30 บาท แล้วคนสอนได้กี่บาท
คนสอนวันนี้ คนสอนวันนี้ให้ 50 บาทเลย
เย้ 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 เย้
คนสอน
วันนี้หัวหน้าใจป้ำ วันนี้หัวหน้าใจป้ำ
อ่ะ เอาอย่างนี้
เอาชัวร์ๆ เอาให้ชัวร์ๆ เอาชัวร์
คนสอนครับ ถ้าหากเขาเสร็จวันนี้กี่อัน ให้ด้ามละ 10 บาทสำหรับคนสอน
เพิ่มเนาะ เพิ่มขึ้น
หรือจะละที่ 50 กลับมาเขาทำได้กี่ชิ้นก็คูณ 10 บาทเข้าไป
เอา 10 บาทดีกว่า
ให้เลือก ให้เลือก
10 บาท ถ้า 10 คนป้าก็นึกได้ 100 แล้ว
ได้ 10 ด้ามก็ได้ 100
ใช่ น้องไม่ได้ 50 เด้อ เออ อ่ะ วันนี้ชัดเจนแล้วเด้อ
เอาแบบไหน
อ่ะ
เอางี้ก็ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ได้ 60 แล้วป้า ได้ 60 แล้ว ทุกคนถ้าเสร็จอะ ป้าได้ 60 แล้ว
มาคิดคำนวณอันนั้นไม่ได้อะ
เนาะ โอเค เราลงไปเนาะ
อ่ะ ตกลงให้
อ่ะ โอเค หัวหน้าใจป้ำเด้อ หัวหน้าเนอะ
เพราะว่านี้ถ้าเป็นแล้วนะกินง่ายกินบอม
ใช่ ไปทำบ้านก็ได้เนาะ เราทำเวลาไหนก็ได้ เราเอาฤกษ์สะดวกของเรา ถ้าไม่มีเส้นก็เอิ้นมา มีคนบริการหนึ่งที่ แบ่งเป็นสองด้ามเลย ป้าบอกไปเลยเด้อ อ่ะ ไม่ ไม่ ตัวนี้ต้องไปตัดสีขาว เดี๋ยวมันจะไม่ได้เป็นไฮไลท์ เออ โอเค อ่ะ เอาอย่างละเส้น อ่ะ ป้า เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจ้า มี ตัดอยู่เรื่อยๆ มันลวกแล้ว มันวนแล้วทีเนี้ย ไม่ไล่ไม่เลิก ไม่ไล่ไม่เลิก ไม่ไล่ไม่